องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เททองหล่อที่วัดจุฬามณีก็มากราบขอพรปู่ครั้งแรกขอเงินขอโชคขอลาภแล้ววันรุ่งขึ้นวันที่16ก็ได้เงินมาประมาณแสนกว่าบาทหลังจากนั้นก็ถูก 50,000 30,000 85,000 แล้วก็เว้นงวดที่แล้ว150,000
นิมิตเห็นองค์พ่อปู่เนี่ย2 วันละมันเหมือนปลื้มปิติครับเหมือนพ่อลูกได้เจอกัน
ไม่ว่าเราจะทำบุญหรือทำทานอะไรก็แล้วแต่ให้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณขอพรที่นี่เคล็ดลับจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
สถานีความเชื่อคลิปนี้ เรามาที่อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อตามรอยศรัทธาท้าวเวสสุวรรณองค์ทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี และที่สำคัญได้อัญเชิญมาจากวัดจุฬามณีมาประดิษฐานไว้ ณ วัดพังม่วงแห่งนี้แหละครับ
วัดพังม่วงแห่งนี้ตำนานเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นในสมัยก่อนพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะยกทัพไปไหนก็ตามจะต้องผ่านที่แห่งนี้ณวันหนึ่งนั้นมีช้างตัวเมียได้ล้มป่วยลงเสียชีวิตช้างพังตัวนั้นมีผิวพรรณวรรณะสีม่วงชาวบ้านให้เกียรติกับช้างที่ไปรบกับข้าศึกได้ตั้งชื่อชุมชนว่าพังม่วง เมื่อปีพ.ศ. 2350 ก็มีการก่อตั้งสำนักสงฆ์ในปีพ.ศ. 2436 ก็ได้พระราชทานวิสุงคามสีมา มีพระประธานในอุโบสถหลวงพ่อพระพุทธโสภิตก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเป็นที่เคารพศรัทธานับถือของชาวชุมชนของวัดพังม่วง
ท้าวเวสสุวรรณวัดพังม่วง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลวงพ่ออิฐเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม ได้เมตตาอนุเคราะห์อุปถัมภ์สร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณนำปัจจัยทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างกุฏิณวัดพังม่วง และหลวงพ่ออิฐได้ดำริสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณจากทองเหลืองสูง 3.49 เมตร น้ำหนัก 1 ตัน ให้มาประดิษฐานไว้ณวัดพังม่วง ให้สาธุชนได้กราบไหว้ขอพร
องค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมาประดิษฐานในวันที่ 8 เมษายน 2564 และองค์หลวงพ่ออิฐพระครูโสภิตวิริยาภรณ์วัดจุฬามณีมาอัญเชิญองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ท่านได้ดำริคิดรอขึ้นมาประดิษฐานที่วัดพระม่วงแห่งนี้และหลวงพ่ออิฐได้ขึ้นกระเช้ากับหลวงพ่อพระมหามนพกิติมโนเจ้าวาดวัดพระม่วงเบิกเนตรองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยตัวท่านเอง
จนเป็นที่เลื่องลือของชาวบ้านที่ได้โชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย มาจุดประทัดแก้บนถวายท่าน ใครที่โชคดีรับทรัพย์ ต่างก็นำอาหารมาตั้งโรงทานแจก สาธุชนที่ได้ทราบข่าวหลั่งไหลมาจากทั่วประเทศ หนึ่งในนั้นก็คือครูโจ๊ก ที่เดินทางมาไหว้ขอพรท่านอยู่เป็นประจำ
อยู่ชัยนาทครับจากชัยนาทมาที่นี่ประมาณ60กว่ากิโลด้วยตัวของผมเองเนี่ยก็คือศรัทธาอยู่แล้วก่อนหน้าที่จะมีกระแสบูชามานานแล้วบูชาไว้ที่บ้านนี่เป็นรูปสมัยโบราณเลยของคุณยายแล้วบังเอิญมาเจอที่นี่ จริงแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหนี้เยอะทุกข์ใจพอสมควรก็มากราบขอพรปู่ครั้งแรกขอเงินขอโชคขอลาภแล้ววันรุ่งขึ้นวันที่16ก็ได้เงินมาประมาณแสนกว่าบาท งวดที่2ก็ถูกอีกแต่ไม่เยอะงวดที่3ถูกอีก 20,000 งวดที่4หยุดพักงวดที่5หยุดพักบอกปู่บอกมึงได้เยอะแล้วแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าน่าจะพลังบุญผมน้อยลงเพราะนั้นผมก็เลยไปเร่งสร้างมาสร้างกุฏิสงฆ์กับปู่บ้างทำบุญกับปู่นี่แหละหรือที่ไหนก็แล้วแต่แล้วก็อุทิศบุญกุศลถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราจะสำเร็จผลหลังจากนั้นก็ถูก 50,000 30,000 85,000 แล้วก็เว้นงวดที่แล้ว150,000ไม่ใช่ผมคนเดียวคนอื่นที่มาลูกศิษย์ปู่ลูกหลานปู่มีหลายคนเขาถูกเป็นล้าน หลังจากนั้นก็มากราบปู่ทุกอาทิตย์มาช่วยที่วัดมาออกโรงทานมาเป็นโฆษกเป็นพิธีกรให้กับวัดมาช่วยวัดด้วยพูดคำว่าเกือบทุกอาทิตย์แล้วกัน ขอพรที่นี่เคล็ดลับจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จมาถึงเข้าไปยังพระอุโบสถก่อนไปกราบสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อพุทธโสภิตเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยอายุ700กว่าปีขอเรื่องอะไรออกมาขอพรต่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณในเรื่องเดียวกัน อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนโมพุทธายะขอพรต่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณขอให้ลูกสำเร็จขอให้ลูกได้หลุดพ้นจากหนี้สินข้อความและความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ลูกเฮงเฮงรวยรวยปังปัง พูดเสียงดังๆนะครับอย่าอายครับอย่าอาย
ใช่ เอออายอาย
มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ยังไงยังไง
ผมกำลังจะกลับมาตอนค่ำนี่แหละกำลังจะกลับบ้านนึกยังไงเหมือนปู่แบบโดนจิตโดนใจให้เดินมาข้างหลังก็มาดูว่าเนี่ยเททองหล่อวันที่
เออ
23 กรกฎาคม 2563 ได้3ตัวตรงๆเลย ได้ไป 20,000 กว่าบาทหลังจากนั้นผมมาทุกครั้งก็จะมาไหว้ปู่ข้างหลังด้วยผมคิดว่าน่าจะมีเทวดาที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ยังต้องมีเทวดาที่อยู่ข้างหลังด้วยเพราะฉะนั้นผมมาขอพรทุกครั้งผมก็จะมาขอข้างหลังด้วย
อืม
นิมิตเห็นองค์พ่อปู่เนี่ย2 วันละ
อืม
มาว่าผมมาที่นี่แต่ผมไม่เคยมา
อ้าวพี่อยู่ที่ไหน
ผมอยู่ชัยนาทเนี่ยวันนี้ตั้งใจมากยังไงก็ต้องมาให้ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อืม ครับครับ ครับ แล้วพอมาเห็นแล้วเป็นไงฮะ
มันพูดไม่ออกอ่ะมันอยู่ในใจมันเต้น
อืม
เต้นเต้นตลอดมันเหมือนปลื้มปิติครับเหมือนพ่อลูกได้เจอกัน
อืม
เรามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราไม่เคยสร้างบุญไม่เคยสร้างกุศลหรือไม่เคยถือศีลเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไม่ช่วยเราเพราะผมเชื่ออย่างน้อยว่าผมเป็นคนที่ชอบทำบุญให้ทานสวดมนต์ภาวนาผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผมเคยสั่งสมมาเนี่ยน่าจะเป็นผลที่ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเราได้ ไม่ว่าเราจะทำบุญหรือทำทานอะไรก็แล้วแต่ให้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาผมไม่ได้เชื่อแบบงมงายเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องดลบันดาลให้เราได้ทุกอย่างผมคิดว่าไม่ใช่มันประกอบไปด้วยตามหลักศาสนาคือเราจะต้องมีการสร้างกรรมดีสร้างกุศลนี่แหละซึ่งกรรมดีที่เราทำก็เป็นไปตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกุศลเหล่านั้นน่ะจะหนุนส่งเราเอง
คุณผู้ชมครับ จากกระแสศรัทธาบูชาท้าวเวสสุวรรณที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ยังได้เกิดเรื่องราวดีๆ ขึ้นในพื้นที่ชุมชนตามมาอีกมากมาย อย่างไรก็ดี ความเชื่อความศรัทธานั้นต้องตั้งอยู่บนฐานของความมีสติ คิดดี ทำดี และไม่เบียดเบียนกัน ขอบารมีปู่คุ้มครองทุกๆท่าน ผมโก้ ธนพัชรพล สถานีความเชื่อ มูสเตชัน สวัสดีครับ